ทุกคนตอนนี้ปรากฏว่า Meeto ต้องได้ออกไปแล้วแล้วเจลงมาส่งเพราะว่า
อ้าวมึงเอากระเจหงเลย กระเจเฮือนมึงนะ
เออ อยู่ในนี่แหละติ ไม่ได้ทานข้าวด้วยซ้ำทุกคนไม่ว่างไม่ทันนะคะแล้วก็ซื้อน้องอะไร แล้วพี่หูดิ
โอเค လာရတော့ငါညောင်းလာရသူကညောင်းလာရ
ดูก่อนว่ามีหรือเปล่ากระเจบ้าง
ไม่มีนะเนี่ย
มี ไม่มีไม่ได้สิ น้องอันเนี่ยมันเนาะ
ก็หายอยู่ เอออยู่ไหนนี่
เออก็บอกว่าอยู่ไง เขาอยู่ที่ไหนอะ
อยู่นอกไหมอะ
ไม่ได้กินข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้าง
มึงนอนคือคนใต้อยู่
เอามันเมื่อยเนาะก็พวกเธอไม่พากลับตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
กลัว
เนี่ยพวกเรากลับมาตอน3 โมงนะคะทุกคน
3 โมง
จะมีแล้วเหรอ นี่คือเจ๊หาแอปเปิลกับน้ำชานะคะ ข้างไหนคะ ต้องกลับแล้วค่ะทุกคน โทรรถมาตอนนี้เวลาคือ 4:36 ตอนแรง มาเมื่อวานกลับวันนี้ <laughs> ตรงไหนอะรถ แต่ว่ายังมาไม่ถึง
เนี่ย
มันคือเบื้องก้อนแม่น่ะ คือจิแม่นทันแหละ เด้อ โอ้ยมีคนอยู่นี่
นี่นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยของอะไรทำไมไม่รู้เยอะ
ไม่น่าก็
อาร์ตให้เด้ ว่ามันเครื่องเป็นนั่นนี่
อยู่บนก่อนเลยอยู่ประมาณ30ปลาย เสาอะไรใหม่ ใส่ใจ
ที่จริงเราเป็นคนบ่อแก้วติ
แม่ ไม่อยากอยู่อยากออก พ่อแม่อยากให้ออก
ออกมาให้ธุรกิจเป็นของตัวเองติ
อยากออกเลยไม่อยากออกเลยพ่อแม่
สองจิตสองใจ
อยากออก โอ้ บ่ธนาคารพัฒนาลาว ผู้ใดเอาเงินไปฝากเด้
ลาวชื่อหยัง
ชื่อพร แก้วแสงคำ แต่ว่าชื่อลาวแท้ อำพรเนาะ
ชื่อแท้ๆ
ชื่อเมียลาวเต้
ลูกเมียลาวหมดเลย
ลาวฝาก
บริษัท
เมียลาวเต้
บริษัท มันฮ้อน มันก็ต้องใส่
ไม่ แล้วก็อยู่บ้านเฮามันเป็นอัน มาใส่ตู้เซฟแล้วเขาก็ไปปล้นเอา
แต่กี้ลาวไปไทยพุ้นน่ะ มีแต่เมียกับน้อง
ปลอดภัย เอาไว้ธนาคาร น้องสาว ก็ยังเขาดู
แตงแตง ตอนนี้คือโมโตมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยนะ สวัสดีค่ะ
สบายดี
เห็นยัง เห็นยังนี่
บ่เห็นยัง
<laughs> เจ้าแม่นไผ
คนเก่าคนเดิมหั้นแหละ
เพิ่มเติมคือ
มีหลาย
<laughs> อันนี้คือหลานชายนะคะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อภูมิ
ชื่อภูมิ มีแฟนแล้วนะทุกคน กำลังจะกินดองแล้ว
ว่าไป
คือฉันอะอายุ 30 ใช่ไหม น้องฉันอะอายุ 18 19 เหรอ
20
20 แล้วเหรอ
20 แล้ว
เขาจะเอาเมียแล้วค่ะทุกคน <laughs> และฉันก็กลายเป็นป้าอีกทีนะคะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไหม